สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผม
ใช่
ชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมอยากกินปลาแล้วครับผม
เดี๋ยวแม่จะป้อน จะตินป้าหมูจะตินป้า
ไม่หนึ่งปลาพี่น้องหลายอย่างครับนอนครับเขาเรียกดักแด้ครับดักแด้พี่น้องเอ้ย
ขัวแมงวันกินอยู่ไหม
อืมอืม กับแก้วไปแดก ไปแดกจานพี่น้อง อืม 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 ให้ได้ให้ได้พี่น้องเบิ้ง
มันอยู่ตาราง
เฮ้ย ตัวกระเกียวให้ได้
คือบ่กิน
กินยัง
อืมโน้ยแมงมากครับ
ต้องยังไม่กินอะไรหรอก ไม่กินละ
ปลาแดกไหมนี่
อืม นี่เหรอ
ไข่ไข่
แบกมาเพิ่มเพราะว่า
โคตรแก้ว นัวหักนัวแน่
อืม ครับไปกินในเบิ้งพี่น้องอืม กินดอกเจียวเบิ้ง
มันตัวเสียละ ฮอด
อืมเต็มเต็มเลย
อืม
มาเร็ว
แก้วคือมาผิดเท่าไหร่
เป๊ะค่ะเป็นเต็มเลย
ผู้ใดต่ำ
อืมเพลงนี้ดีอ่ะ
มีแค่แค่
ไม่ยินหรอก
โอ้ยเนาะ
เอาแห้งแห้ง
อืม
เราจังห่อ
สวัสดีค่ะที่เราสิบอก
อืม รับมึงกินได้เอิ้ม อืม ปรับปรุงครับ ลุงใจตา
เละตุ้มเป๊ะ
โอ้มันคือสีนอนแสบ
เนาะ
สุดยอด คือได้สามหัวไอ
ซ้ายคนด่าตรงนี้
ยัง
น้องใหม่ทั้งไหนหรอวะ
ก็นึกว่าอีหยัง
นี่น้องใหม่น้องใหม่ไพวัน
มันหลายหลาย
น้องใหม่ไพวันพี่น้อง
มันหาว่าเห็น <laughs> แง่อยู่ในหมู่กันเนี่ยละผัก
น้องใหม่ไพวัน
ผักหลายแฮง
อืม
คือแกหลายให้ลูกกินอยู่บ่
บ่รู้แกไว้ก่อน
เฮ้ย แม่งไม่แกะ
มื้อแลงก็บ่ได้ลุกมากินอยู่นี่มีแต่พ่อกับบักแดง
อืม
อืม
เรียนอีกอยู่บ่
เฉลยใบงาน เป็นใดไอ้เก่งบ่ใบงานปึกนั่นไอ้เฮ็ดแล้วรวดเดียวเลย
อืม
มันง่ายอยู่ถ้าครูอธิบาย
อืม
พูดอย่างลูกที่คือจังหูยินเสียงคือจะพูดจันดอน
ครูจันดอนบ้าบ่เพิ่นสิไปสอนหยัง
<laughs> เอาเหรอพูดอย่างลูก
ครูอั่นประภาพร
อ๋อ
อืม
ไม่อยู่ข้อหากันด้วย
อืม เขาเอิ่นอย่างก็ลูกๆอย่าง
เรียนฮอดก็บ่ฮอดครึ่ง
ล้นห้องแล้วไหม
เรียนก็บ่ฮอดครึ่งมื้อคืนเรียนยี่
มันบ่มีโทรศัพท์มาแล้วเลย
มื้อคืนเรียนมียี่สิบสี่คน
เขาบ่มาหาสื่อหรอก
บ่มีโทรศัพท์บ่มีเน็ตนะ
มันมีใบงานอยู่บ่ต้องอั่นบ่ต้องเข้ามาเรียนก็ได้ มันบอกว่าถ้าไผถ้าไผรู้แล้วก็ก็บ่ต้องเข้ามาก็ได้ ไผไฟเอ่อไผอยากเรียนก็เข้ามาผู้ผู้ใดอยากเรียนก็บ่ผู้ผู้ใดบ่ได้อยากเรียนก็บ่ต้องเข้ามา เฮ็ดเองก็ได้ แต่แอบบ่เข้าใจไงมันถามสวนกันกับแบบ โจทย์อีกอันหนึ่ง
เทิงเผ็ดเทิงฮ้อนวินาทีนี้
อ่านแล้วแล้ว
โอ้
มึงจะเขียนมาให้อย่างเนาะ
ฮะ
ไม่
ใส่คือตาดีแท้
นอคือกัน
ใส่
ขอมีตา
เออ
นี่แหละผม
ฮะ ไม่อยู่
อีหลี
บอก
แม่ไอ้ไม้ใส่เสื้อสีนี้ตอนที่โทรหาไอ้ไม้ใส่เสื้อสีนี้
เนี่ย ไม่ได้ตีไม่ยัง
เผ็ดเผ็ด ร้อนก็ร้อน
ป้าได้แนมไอ้แนมมันทะลุกระจกฟิล์มดำเลย
ตาดีแท้
ใส่เสื้อสีฟ้าบนเครื่อง
โอ้อย่าไปทางนู้นมันจะบัง
นี่นี่มึงเอามายัง
น้ำกินข้าว
ห่างให้ไอ้ไม้เขาใกล้
มึงมาแล้ว
พัสดุอย่างมาบอก
โอ้ย
ผู้ใดสั่งอย่าง
ไอ้ไอ้นี่เขาเจ้าสั่งของมาแต่ว่า
เดี๋ยว
เขาจะให้ไปฝากไปร้านก่อน
โอ้ ผู้ใดนี่
ของย่างอย่างน้ำหมดบอก
เขาเขาไปฝากร้านร้านคุณบอก
เช่นเอวคือ
เด้
แม่น
ไรเบิ่มมึงผมฝากคุณละ
เอาไปอ่ะ
เดี๋ยวมางานเงินเขา
ยังน่ะ ยังน่ะ
ไม่รู้ ว่าเขานัวปลาแดกเขาแสบปลาแดก
เมื่อกี้เลย
เผ็ด
เอาว่าแซ่บปลาแดกกันนี่ไปซื้อมาจากร้อยหนึ่ง
เผ็ดพร้อม เผ็ดแห้ง
กิโลละสี่สิบบาท
บ้านกินแต่เจียวก็ผักตัวหนึ่งปลาไม่ต้องกินแล้ว ไม่ใช่ลาไม่ต้องซื้อปลาไม่ต้องกิน ซื้อได้ผัก
ของที่ว่าไอโอนร้อยเก้าสิบจะโอนร้อยเก้าสิบแปดบาท มันตีนเลย
ดีตัว สองร้อยเท่าไหร่
ฮะ
สองร้อยบาท
ไปขาดทุนบาทหนึ่งเลย
โอ้บาทหนึ่งเข้าไปเนาะ
บาทหนึ่ง
กล้าเฮ็ดกูกล้าให้มันกันละ
เออเขาโหลดบาทเดียว <laughs> บาทเดียวซื้อคนมาได้เลยดิ
วางไงวะ
แต่ว่าแบบบาทเดียว
อืมเผ็ด อืม
ของคุณครูเหรอ
จ้ะ โอ้เผ็ด เผ็ดเจียวแต่ว่าเศร้ากินมาได้
น่าอาย แสบปาก
เสียบปากเลยเหรอลูก
แม่นางจะพริก
<laughs> ไม่จ้ำเจียว
หน้าใบโดนดุมค่ะ
คุณพี่แอนไปซื้อให้
เนี่ยก็ เบิก
นะ
ยายตัวผมพี่น้องจะบอกฟัง
ตัวมา
เพิ่นมาอัน เนี่ยก็ อันต้องไม่ ต้องไม่หวานเพิ่นมา ไม่ว่าบ่ ต้องไม่หวานบ่อย่าว่า หวานคักพี่น้องนี่
เอาซิมเบิ้งหวานหน่อย
ที่เบิ่งแต่วันนี้
ก็ก็เห็นแต่หน้าลูก
ว่าเผ็ด
อืม
เอาไปเวลามาไหวตกงาน
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
ครับว่า วิจารณ์ไป มันไปยังซื้ออุดหนุนซอยเพื่อนครับ
แซ่บ
อันละ ถุงละยี่สิบบาท คืออันละ ถุงละสองบาทไม่ถึงถุงละสองบาท ถึงถุงละสองบาทห้าสิบ
คนมาขายอะโวคาโดพร้อม
เขาเห็ดกินไหนคะ
เอาบ่กระโดด
เอามาบดบดบดแล้วก็ใส่ขนมปังแล้วก็ใส่
จาก
ไข่ดาวแล้วก็โปะกินยามยามเช้า
อยู่กัดจริงที่ยังไง
บอกแม่นแอปเปิลคนละอย่างกับปฏิโดย
เขาจะว่าอันนี้ไหม
คือยังม่วงซ้ำอยู่
กิน กินมันเป็นยาไหม
อืมปากกาไม่เห็นไม่เม็ดแน่ๆข้างในอ่ะ
เขาเห็นเขาจะเอาขาย เขาจะมากินยังไงวะเขาวะ
โลละร้อย อืมแต่กินเข้าปากก็กินใส่ดัง
เออก็กินเข้าปาก
บางคนเขาว่า
สิมันคืออะไรอ่ะ
กินกับน้ำผึ้งไหม
กับแม่นกินกับน้ำผึ้งอะไรอะไรแต่
แอกแอกเคยกินอยู่บ่อยู่ป่านเคยกินเนี่ยพ่อบ่เคยซื้อสู่กินเลย
เคย กินกับผู้ใดน่ะจำบ่ได้
มันเป็นจังไดเป็นสมๆหวานๆบ่
รสชาติ
มันมันแน่นอนเลย
จำบ่ได้ เออเห็นเขาว่าว่า
แน่พวกนั้นมากิน
ก็มาจำรสชาติบ่ได้แล้วผมเดี๋ยว
อิหยังอิหยังสิ่งนี้มากินอันนี้ดิ
คือ
อุ้ย
ลืม ไหนลูกเอาอะไร
โอ้ พี่น้องเอ้ย
เฮ็ด
ต้อง เอาเกลือใส่อีกจังนัว
กินปลา
เผ็ด มื้อนี้เสร็จแล้วกินเบิด เจ็ดร้อยเอาละเจ็ดร้อย ซื้อปลาแดกปลาร้า ปลาแดกกะโลละสี่สิบบาท ซื้ออย่างนี้ลูก บักนาวก็ถุงละซาว กับพริกก็ถุงละซาว ผักนั่นว่ามีอันละห้าบาทซะกัน
เนี่ยนะครับ
ไม่แต่ละสิบขึ้นไปผัก
รู้อยู่ไหม
เขาจะน็อกล็อกดาวน์อีก
ยังห้าประกาศ รอเบิ่งสิ
รอเบิ่ง ล็อกเลย
มีซีดีปันอหย่างละบาท
ป่าบ้านห้องมือดก
เป็นบ้า
อะไร ก็บวชอะไรอยู่คนเดียว กินไข่ไหม
มากินน้ำ
ย่องเอ้ยลูกสาวหล่า
เฮ้ย
เครียดอะไรกันเมื่อมือแปดที่แปดคำกับว่าอันนี้ อย่าลืม พ่อบอก
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
กดสักแค่ด้วยนะครับ
เรา
<laughs>
เจียวปลาแดก
กูบ้า ยุคโควิดพี่น้องให้เป็นจังซี่แหละ
เป็นบ้า
อยู่เฮียนดูหลาย
เจียวปลาแดก
พอไหมครับมือเศร้าครับ <laughs>